แล้วนะโอเค
ครับ
อ่ะวันนี้
ครับผม
วันนี้ จับควงแขนกันมารับรางวัลของงาน
ฮะ
ไวรัลนี้เป็นไงบ้างครับเราสองคน
ครับผมก็จริงๆตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทาง The Viral Hit แบบให้รางวัลพวกเราอย่างเงี้ยก็จริงๆถือว่าเป็นรางวัลคู่รางวัลแรกของเราเลย ดีใจดีใจมาก
ผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับเราแบบว่าวันนี้เดี๋ยวมีโชว์ด้วย ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับผม
เขาบอกไวรัลคือมันทำกับเราเลยเพราะยุคนี้มันต้องเราเลยต้นเฟิร์สวัน
ฮะ อ๋อจริงหรือเปล่า
เออ
ครับผม
เป็นไงบ้างในโซเชียลตอนนี้มันแบบว่ามันมีแต่เราเลยนะ
ผมก็เติมแต่เติ้ลเฟิร์สวันเหมือนกัน
เออ
ผม วันนี้ผมตื่นมาผมเติมก่อนเลย
เออ
จริง
ครับผม
อ้อนหรือยังวันนี้อ้อนหรือยัง
เติมครับผมไม่อ้อนอยู่แล้ว
อืม อ่ะโอเคอ่ะ
ครับผม
ขอเข้าเรื่องนิดนึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดบัตรโซเอาแล้วค่ะงานบุญเขมจิราอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้ย
มันบอกว่าเป็นสิ่งที่ต้องการมากในตอนนี้นะ
ก็ คือเราก็ดีใจแหละครับที่แบบบัตรโซเอาแต่ว่าแบบคือเราก็แบบก็มีพี่ๆหลายคนที่ไม่ได้เหมือนกันเราก็แบบไม่อยากบอกทุกคนว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวก็ดูแบบ ไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เพราะว่าหลังจากนี้ ก็คงมีได้เจอกันบ้างอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เพราะว่ากระแสมันเป็นกระแสมันไวรัลตอนนี้มันเรื่องบัตรอัพอีก โกงบัตรอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอันนี้
หลายคนแบบสงสารคนที่แบบมันต้องไปโดนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือจริงๆซื้อไปก็ แบบอยากให้คนที่อยากมาจริงๆได้บัตรเงี้ยถ้าแบบจะอัพก็อย่าเลยอย่าทำเลยแล้วก็เรื่องโกงนี่แบบคือ มันก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าขอร้องแบบอย่าไปซื้อบัตรอัพแล้วก็ ไม่อยากให้แบบโดนโกงด้วยเลย
แล้วแบบว่ามีแบบว่าแม่ๆเขาไปนั่งรอเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปโดนบัตรโกงบัตรอัพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
อยากจะฝาก
พูดอะไรสักหน่อยไหม
อะไรไหมฝากอะไรไหม
ก็นั่นแหละครับ ก็ไม่อยากให้แบบไปซื้อบัตรราคาอัพกันครับผมก็แบบใครที่กดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยครับผมแบบไว้เจอกันแบบตามอีเวนต์อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
อืม
ความพิเศษของงานบุญไหลเราเตรียมตัวกันหนักมาก
ใช่คือเราก็มีเซอร์ไพรส์แหละแบบมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ๆทุกคนที่ ที่ได้มาใช่คือเราก็ตั้งใจกับ Final EP ด้วยแล้วก็มีโชว์ นะอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาแล้วก็แบบเต็มอิ่มที่สุด
หลายคนลุ้นว่า Final EP เนี่ยมันจะ ต้องเตรียมอารมณ์ยังไง
อืม
เตรียมทิชชู่ก็พอครับ
ที่ชุบเลยเหรอ
ซับน้ำตา บอกเลยว่า เศร้ามาก จากที่ผมดูมา
เออ
ดูอะไร
นะ ดูอะไรน่าดิ
เอาไปเช็ดน้ำตาหรือน้ำลายที่ปาก
เออ
เจอน้ำตาเจอน้ำตา
อ่า
เศร้า คือแบบไม่สมหวัง ครับผม
อ่ะเขาเรียกว่าฝากเดี๋ยวรอลุ้น final เนาะ final EP เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
พี่ขออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อวานเลยกับพี่แบมแบมเตรียมเดบิวต์แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า
step เฟิร์สวัน เบื้องหลังดีมาก
เบื้องหลังดีป่ะ
เบื้องหลัง
อ๋อ แบบว่าเราแบบเหมือนแบบเราก็อยากเต้นแรงๆแบบสู้พี่แบมแบมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
สู้ได้ไหมคะ
ก็เลยแบบ โอ้อาจจะยังครับผม
อาจจะยัง
เออ
ไม่แต่ว่าต้องพูดตามความจริงว่าเราซ้อมมาเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะได้อันนั้นมาแต่
อ่า
ใช่ฮะ
ว่าพอไปถึงพี่แบมก็ทวนท่าเขาแบบรอบสองรอบแล้วเขาก็อ่ะเดี๋ยวลองถ่ายเดี๋ยวลองถ่ายกันเลยพอเขาลองถ่าย
เออ
take แรกปุ๊บ เขาบอกอ่ะ take แรกนี่แหละแบบ
เออ
ชอบ energy อะไรอย่างเงี้
ใช่
เออ
ย
แล้วผมเต้นผิดด้วย <laughs> take แรกถ่ายไปสอง take take สองผมเต้นถูกหมด
ถ่ายไปสอง take
แต่เขา take
อืม
ใช่
แรก
เขา take แรกเพราะเขา
ใช่ฮะ
พอไม่เอา
ชอบ energy แบบชอบ
ใช่แบบชอบความธรรมชาติความแบบภาพรวม
energy ใช่ใช่
เออ
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือซ้อมมา1 ชั่วโมง
ซ้อมมา1 ชั่วโมงตอนซ้อมเป๊ะมากนะแต่พอ
ค่ะ
ใช่ตอนซ้อมไปมาก
ตอน ซ้อมเป๊ะมากแต่พอเจอสถานการณ์จริงแล้วแบบมันตื่นเต้น
ใช่มันตื่นเต้นแบบโห
ตอนรับโจทย์ยังไงบ้างตอนรับโจทย์บอกเฮ้ยเดี๋ยว พี่แพมจะมาแบบว่าจะมา collab ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อุ้ยพอรู้ว่าแบบพี่แบมจะชวนเราไปเต้นคือเราก็แบบ คือเราคิดแล้วแหละว่าขอซ้อมเต้นคือยังไงก็ต้องซ้อมก่อนเพราะว่าแบบไปแล้วแบบมันเต้นไม่ได้แล้วมันจะแบบ
อ่า
เขาอุตส่าห์ชวนเราอะไรเงี้ยเออใช่ก็เลยแบบดีใจดีใจแล้วก็แบบดีใจมากๆที่เขาแบบชวนแก๊งเขมจิราไป
เออ แต่เขาปล่อยพอปล่อยเบื้องหลังตอนซ้อมมา ไวรัลสุดก็คือ
ฮะ
คุณเฟิร์สวัน
ใช่ใช่
ทำไมนะครับ
คุณเป็นยังไงไอ้ท่านั้นคุณยังไง
อ๋อผมแค่เต้นแรงเฉยๆครับ
มันไม่มีอยู่ในนั้นหรอ
มีครับผมแต่ว่าแบบ คนอื่นแบบเขาอาจจะแบบ save แรงไงแต่ผมแบบไม่ค่อย
อ่า
save เท่าไหร่ผมแบบเต้นแบบประมาณแบบ90%เลย
เออ
ใช่
คือจริงแต่จริงๆอ่ะพี่แบมมาถามเฟิร์สด้วยว่าพูดเกาหลีได้จริงหรือเปล่าเพราะ
อ่า
เขา speak เกาหลี
เพราะเราพูดได้ร้อยภาษาไงที่เราเคยบอก
อ๋อครับอ๋อผมใช่ครับผมก็ได้พูดภาษาเกาหลีกับพี่แบมแบมนิดหน่อยครับผม
แต่ขอ sample นิดนึงสิ
สักนิดนึงได้ไหมคะ
네, 안녕하세요. 네, 근데
<laughs>
first one입니다. 네, 근데 진짜 왜요? 네, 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 어디 계셨어요?
พี่เมกแปลพี่เมกต้องแปล
네, 네,
พี่แบมเข้าใจเลย
ก็ถึงเขาถึงถามว่าพูดเกาหลีได้จริงหรือเปล่า
คุยกันรู้เรื่องเลย คอมเมนต์แค่ว่าจริงหรือเปล่า
<laughs> จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เออ
ใช่ใช่ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เขาแหละ
มีเขาไม่ชวนพูดภาษาอื่นอีกนี่คือความสามารถพิเศษเธอ
เออใช่ว่า
มีภาษาอังกฤษด้วยนิดหน่อยครับผม
สักหน่อยที่พูดกับพี่แบม
แฟนอินเตอร์ยังไงนะ
เป็นอินเตอร์เป็นอินเตอร์
Hello in the fans, it's live right now, it's now breaking the store and how the
อ่า
yes.
นี่คือการเปิดรูปแบบแนบหูเลยนะว่า
อ่ะ
พูดว่า
อยากเข้าใจ
พูดว่าอะไร
เดี๋ยวมีซับขึ้นให้ข้างล่าง
อ่าไม่
ใคร ทำคะรับ
คนแปลเดี๋ยวอย่าให้ปังมาแปล
โอ้
อ๋อดีเลย
อันนี้ได้ไหม
ดีเลยดีเลย
และอันนี้คือเป็น ตอนนี้เรียนกับผมไปค่อนข้างแบบครึ่งคอร์สได้แล้วครับผมเริ่มแบบจับ
อ่า
เทคนิคบางอย่าง
รักเลย
เออเรียกว่าเด็กปั้นเลยไหม
เป็นตอนนี้เป็นศิษย์โนหนึ่งของผมเลย
โน้หนึ่
ทำไมพี่กรณ์ตอบกลับอย่างนั้นนะคะ
ผมก็ดีใจด้วยที่ฟังได้คุณครูที่ดี
ครับ
ผมก็ happy ด้วยกับน้อง
แต่ challenge ที่หมูหมากาไก่กับพี่แบมนี่คือ
ฮะ
พี่แบม
อีก challenge หนึ่งอ่ะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
พี่แบมเก่งมาก
เขาเก่งกว่าเฟิร์สอีก
เฮ้ย ผมเป๊ะนะ
ไม่
เออ
ไม่เฟิร์สเนี่ยตรงกลางอาจจะไม่แม่นแต่ลงท้ายเป็นไงครับ
ฮะ
คือจบได้
ลงท้าย
ไม่รูปมันผิดครับ
อ๋อไม่รู้
อ๋อ
ใช่ครับ
คือเราท่องมาอย่างนี้แต่รูปขึ้นผิด
ใช่ครับ
เออ
ผมท่องมาซ้อมมาใช่ครับผมซ้อมมาแล้วครับแบบของ
เราก็เก่งนะ เก่ง
เออ
คนอื่นมันเป็นแบบไก่ไก่ไก่อะมันขึ้นหมูมาอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
ไม่ได้ครับ
เราท่องมาผิดไง
แต่ของเฟิร์สมันต้องเป็น
ผมท่องถูกครับ
เฟิร์สถูกแล้วเฟิร์สไม่ผิดลูกผิด
ใช่ครับ รูปผิด
รูป
รูปขึ้น
รูปผิด รูป
ผิด
ผิด
ผิดครับ
เดี๋ยวให้คนทำ
เออ
challenge แก้ลูก
ได้เดี๋ยวให้เขาไป
ได้ครับ
edit เอา
ให้คนทำ challenge แก้ลูกเลย
ครับผม
ครับผม
อีกนิดนึงอ่ะฝากเลยเนาะ
ฝากเลย
มีอะไรไหมอ่ะฝากเลยค่ะ
ฝากเลย
ครับ
แต่ว่า EP 11ก่อน
ฮะ
วันนี้ก่อน
ครับผม
วันนี้ใช่ครับผม
อันนี้ได้ฟังเพลงเฟิร์สเลยใช่ไหมคะ
เพลงผมไปแล้วตอน EP 10
เอ้ยเพราะว่าพี่เติ้ลเขาออกเพลงไปแล้วไง
เพลงคู่เพลงคู่เพลงคู่
อ๋อ
เพลงคู่ไม่มีนะครับเพลงคู่
เพลงเติ้ลเฟิร์สเลยไหม
ไม่มีเลย
ปากแข็งอีกแล้วนะปากแข็งมาก
ไม่มี
ผมหลับตาเลย
เราไม่หลุดหรอไม่หลุดนิดนึงหรอ
ไม่มีเพราะว่าพี่ออฟอยู่ซ้ายมือเรา
ไม่มีครับ
พี่อ๊อฟบอกว่าไม่มีโทรมาแล้วจะตะโกนเข้ามา
ได้ตะโกน ครับผม
อ่ะ
ค่ะ
ฝากเลยครับฝากเลยสำหรับเขมจิรา
อ๋อครับผมก็ขอฝากด้วยครับผมคืนนี้ครับผม
EP 11แล้ว
สามทุ่มครึ่ง เขมจิราต้องรอด EP 11ครับผมก็มาดูพร้อมกันเยอะๆ
ครับแล้วก็สามารถดู
ครับผมแล้วก็
Uncut Version ได้ทางiQIYI ตอน 4 ทุ่มครึ่งครับ
ครับผมก็ฝากแบบว่าปั่นเทรนกันด้วยตอนนี้ก็ EP 11 แล้วขอแบบว่า150 ล้าน
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เทรนหรอหรืออะไร150 ล้านเลยเหรอ
ยอกยอกฝาก
สุดท้ายพี่ขอสามคำสำหรับ EP 11หน่อยมา
รอบเนี้ย
สามคำสุดๆเลยสำหรับ
หนึ่งสองสาม
ไปพี่เติ้ล
เติ้ลร้องไห้
เอ้ย
เฮ้
เติ้ลนะเติ้ลนะ
ย
เติ้ลอ๋อเติ้ลร้องไห้ไม่ใช่แซนด์วิช
เติ้ลเติ้ล เติ้ลเติ้ลนะครับ
เดี๋ยวเราละ
ไปด้วยกัน
โอ้ย
เออ
คืออะไร ไปไหน
โอเค
ให้ไปดูเอาโอเคนะ
ครับผม ครับ
โอเคค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณคร
ขอแทนความจริงนิดนึงันะคะเดี๋ยว
บ